กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาโยมเพนมีโอกาสได้ไปสวดมนต์นะที่สวดมนต์ข้ามปีนะที่วัดเขาดินมหาโพธิ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีนะแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนของงานสวดมนต์ข้ามปีที่วัดมาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนากันย้อนหลังนะไปชมคลิปกันเลยค่ะ
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โยมเพนเก็บภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนของ งานนะสวดมนต์ข้ามปีที่วัดเขาดินมหาโพธิ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีนะคะ ที่เห็นในภาพนะก็จะคุ้นๆกันนะว่าเป็นผลงานของร้านทั้งหมดนะคะ ที่อยู่บนอาสน์นะคะ อันนี้เวลาถ่ายรูปทีไรนะในฐานะเจ้าของร้านก็ปลื้มปิตินะคะปลื้มปิติที่เป็นผลงานของร้านนะคะ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับ ย้อนหลังกับเจ้าภาพทุกท่านนะที่สร้างถวายนะคะ ในภาพนะก็จะเป็นโยมนะคะ มาร่วมสวดมนต์นะคะ แล้วก็ คนที่อยู่ตรงกลางนะรัดผมก็คือผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรอำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีนะก็มาสวดมนต์แบบนี้เป็นประจำนะคะ มาสวดมนต์แบบนี้เป็นประจำแล้วก็ปีไหนที่พระอาจารย์ไม่อยู่ก็จะ พาญาติโยมมาสวดมนต์คู่กับหลวงตานะก็คือหลวงพ่อของท่านเจ้าอาวาสนะคะก็จะพาสวดเวลาท่านเจ้าอาวาสติดกิจที่ไหนนะสำหรับการสวดมนต์ข้ามปีนะคะ อันนี้เป็นภาพด้านหลังนะมุมกว้างนะถ่ายภาพให้ทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศแห่งบุญนะคะ บางบ้านนะมาไม่ได้เนื่องจากว่านะลูกหลานมาแล้วก็ต้องทำกับข้าวทำอาหารฉลองข้ามปีกันนะเพราะว่าลูกหลานมาอันนี้ ก็น้อมจิตน้อมใจมาร่วมอนุโมทนาสำหรับใครที่มาไม่ได้เมื่อคืนวันที่ 31นะคะก็น้อมจิตน้อมใจอนุโมทนาบุญย้อนหลังได้นะคะเป็นภาพที่โยมเพนเห็นแล้วก็อยากบันทึกภาพไว้นะตอนนี้เวลาจะไปไหนนะก็จะน้อมจิตน้อมใจนะเข้าสู่บุญกุศลที่จะมีกิจกรรมบุญในวันนั้นก่อนคนอื่นนะเพราะว่า กลายเป็นว่าตัวเองเป็นผู้ที่ทำงานอยู่หลังกล้องไปแล้วนะก็จะเก็บภาพบรรยากาศในขณะที่เก็บภาพนะก็จะ น้อมจิตน้อมใจร่วมอนุโมทนานะไม่ว่าจะเป็นบุญของพ่อแม่ครูอาจารย์ก็ดีบุญของญาติโยมก็ดีนะที่ได้สวดมนต์ อย่างพร้อมเพรียงกันนะโยมเพนก็น้อมจิตน้อมใจอนุโมทนาบางช่วงบางตอนนะก็จะ ไม่ได้ถ่ายรูปก็ออกไป เดินกำหนดนะกำหนดเอานะคะกำหนดเอาแล้วก็กลับเข้ามาเก็บภาพอีกนะเพราะว่าเป็นภาพที่งดงามนะเป็นภาพที่งดงามภาพแห่งบุญกุศลเป็นภาพที่งดงามนะงดงามแล้วก็ปิตินะคะ ผู้ที่อดหลับอดนอนเพื่อที่จะน้อมจิตน้อมใจ ให้ตัวเองเข้าสู่พระรัตนตรัยช่วงข้ามปีหรือศักราชใหม่เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยอย่างแท้จริงนะคะ นั่นคือ การที่เรามีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ทำให้เราคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนา ถ้าสิ่งนั้นมิได้ผิดทำนองคองธรรมนะคะ พ่อแม่ครูอาจารย์หลังจากพาญาติโยมสวดมนต์เสร็จก็เทศนานะคะ เทศนาสักครู่หนึ่งประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะ ก็จบนะ งานสวดมนต์ข้ามปีถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ น้อมพลังพุทธานุภาพแห่งบุญนี้อำนวยพรให้ทุกท่านได้รับบุญเสมือนว่าได้มาสวดมนต์ข้ามปีด้วยกันนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ